โอ้โหหมามา2ตัวนี่ต้องยกทัพมาฆ่าขนาดนี้เลยเหรอครับ <laughs> เด็กยุค90นะครับ มาแล้วพี่อาร์ตส่งคนมาแล้วพี่อาร์ตเล่นรัดครับ พี่ออฟ ไม่มาช่วยพี่อาร์ตแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้มีคน เรียกคนอะไรนะคนปรมาณูปะ โอ้คนโดดร่มได้ดาวเลยเหรอ อ้าวมาแล้วพี่ตวงยิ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 ง มาแล้วพี่ออฟ ส่งทัพมาแล้วเอานั่งเร็วไปพี่เข้ามาอีกมันจะแตกแล้วเดินเข้ามา <laughs> ซ้อมทีมไว้ครับเผื่อในอนาคต อันใกล้นะครับทางเกม จะมีการแข่งขันระหว่าง จะมีการแข่งขัน ชิงแชมป์นะครับเนี่ยครับพวกพี่เขาจะไปชิงแชมป์กันนะครับระดับโลกครับผมบอกเลย ก็ พี่ออฟไม่ออกรถถังเลยครับ แก้เกมดีครับ คนบินด้วย อ้าว ลงรถถังไปแล้วครับ โอ้ พี่ออฟนี่สุดๆนะครับ เฮ้ย ครับพี่อาร์ตส่งคนมาช่วยครับทัพเสริม พี่อาร์ตขึ้น battle lab แล้วนะครับ ก็มีเครื่องบินด้วยมีรถถัง รถแร่3คันนะครับ โอเค คิวรอบหนึ่ง มา VIP จัดกองทัพได้แล้วครับ มีฐานทัพอากาศนะครับรถถังแท้ง5แล้วก็รถสอย4แล้วก็คิวรอบหนึ่งนะครับก็จะดูว่าพี่ออฟจะต่อต้านยังไงนะครับไม่มีรถถังเลย เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับมุมล่างครับพี่ออฟได้ยินผมไหมอ๋อพี่ออฟส่งคนไปฆ่ากับอันนี้อยู่ เอาแล้วครับพี่ออฟไม่เห็นตัวไม่เห็นพวกพี่ๆนะครับคิวรอบก็มาแล้ว เอา ต้มยิง เฮ้ย เหมือนรถถังจะ3ดาวเลยป่าวะเนี่ย เนี่ยมันยิงแรงยังวะเนี่ย ดูมันเป็นบั๊กแมปอะ อ้าว เอาครับตอนนี้แตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้ว พี่อาร์ตต่อต้านได้แค่นี้แล้วครับ ไล่กลับไป เอาละเขาไม่ได้รถสอยมาแล้วครับก็ธรรมดา เฮ้ยพี่อาร์ตบุกอย่างนั้นเลยเหรอพี่อาร์ตเอาละครับ เป็นศึกแล้วกันต้นไม้ป่าเดียวกันครับ อ้าวยิงอ๋อ พี่อาร์ตนี่สุดๆครับ เอาละเอาละ การเงินตอนนี้พี่พีชไป 60,000 แล้วพี่ตวง 34,000 ครับ พี่ออฟ 12,000 พี่อาร์ต 2,000 โอ้ไปซื้อพี่อาร์ตหมดแล้วครับคิวล็อบกำลังจะมา โอ้ เอาละครับตอนนี้ศึก มาแม่ยุงครับพี่พีชจะรำคาญยุงหรือไม่ครับ ยิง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 เอาครับพี่อาร์ต ไม่มีฐานมีการป้องกันฐานตัวเองครับรักเพื่อนมากครับ โอ้แม้ตัวเองเอ้าอย่าหยุดยิงสิพี่ เอาครับพี่อาร์ตหุบรถแร่เอ้ย <laughs> หุบรถฐานแล้วนะครับ โอ้โห พอจะหยุดแม่งหยุดพร้อมกันสองคนเลยครับ เอาพี่อาร์ตเอามาล่อใช่ไหมครับเอามาล่อใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับฐานเงินพี่อ๊อฟจะหมดแล้ว เจอปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เอาครับโอ้นี่ยิงอยู่ เอาแล้วครับ เอาครับโอ้โห คนเฮ้ยพี่อาร์ตหลุดแล้วครับ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยอย่านะพี่อาร์ต โอ้พี่อาร์ตเน็ตกากว่ะ หรือพี่อาร์ตออกเลยครับ พี่อาร์ตแพ้พี่อาร์ตออกเลยเหรอครับ เดี๋ยวเราอ้าวพี่อาร์ตหลุด พี่อาร์ตหลุด ตอนนี้เป็น 2-1 แล้วครับเอาแล้วผลด้านล่างก่อนเลยครับ ตอนนี้การเงินของแต่ละคนนะครับ พี่ตวง 4,000 นะครับ แล้วก็พี่อาร์ต 6,000 โดนตัดรถแรกก่อนแล้วครับ โอ้โห โอ้โหพี่อ๊อฟโดนตัดเงินก่อนแล้วครับ โอเคโอ้ พี่อาร์ตสร้างฐานได้เร็วมากครับ อ้าว Battle Lab โดนยิงแล้วครับ ได้ความเร็วเพิ่มนะครับ โอ้โห อ้าวโอพี่อาร์ตเข้าแล้วพี่ออฟใช้แมงมุมเข้าไปในรถแล้วยิง อ๋อพิมพ์บอกก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นิวเคลียร์มาจากไหนวะ ฮะ นิวเคลียร์มาจากไหนอะ อ้าวงงเลยครับเมื่อกี้ เฮ้ย มีนิวเคลียร์มาลงด้วยเหรอวะด่านนี้ เริ่มงงแล้ว เอ้า เฮ้ย นิวเคลียร์มาจากไหนวะ เอ้า เอาอโฟคิลิส3ดาวมาแล้วครับ3บังอโฟคิลิส ของพี่อ๊อฟเอาแล้วครับโอ้โหยิงโคตรแรงเลยครับพี่พีทจะคิดยังไงครับ เอาอโฟคิลิสตัวนี้ไม่ขยับครับ เอาละโอ้ยิงพี่อาร์ตมาช่วยแล้วครับคนเจ็ต ยิงยิงยิงเอาพี่โอ้หมามาครับเอาหมามาทำไมครับมาเยี่ยใส่ต้นไม้ครับโอ้เป็นหมาย่างแล้วครับ เอาโดนไฟยิงยิง อ๋อ ตอนนี้พี่พีทกับ พี่พีทมาคนเดียวนะครับส่วนพี่ตวงป้องกันฐานตัวเองก่อนนะครับ กลัวพี่อาร์ตจะไปหลอยแล้วครับยึดตรงกลางแล้วนะครับบุกต่อฐานเสริมเลยครับ
พี่ออฟไม่มีครับ
ครับพี่ครับเอาโฟคิลิสเรียกเอาโฟคิลิสกลับแล้วครับ เอาละครับพี่อาร์ตเอาคนบินมาช่วยแล้ว เอาละครับยิงยิงเอาพี่อาร์ตวิ่งเลยพี่เดินกลับเข้ามาดิ เอาละครับ เอาโฟคิลิสบุกโอ้แตกแตก ตอนนี้ฐานแม่พี่ออฟไม่มีแล้วครับ มีโฟคิลิสติดบัง3ตัว พี่อาร์ตเอาเรือบินมาช่วยแล้วครับ โอ้แตกแล้วอย่างงี้ โอ้ตายพี่ออฟบอกกูโดนเต็มที่เลย อ้าวครับอ๋อพี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตไปบังคับ unit เลยครับโดนสอยเล่นเลยพี่ถอยกลับมา เอาบินเลย บินเลย <laughs> อ๋อไม่ได้เอา เอาชิบหายแล้วพี่อาร์ตบอกเอา ทุบฐานเอ้ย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  เอาปอมฝรั่งเศสยิงสวยครับ โอ้ตอนนี้คิวรอบสีดำอยู่กลางฐานเลยครับเกมเร็วแน่ครับรอบนี้ เอายิงยิง ยิงยิง ยิง ยิงเอาแล้ว อ้าว พี่อาร์ต พี่ออฟเหลืออโฟคิลิส8ลำ1 3 4 5 6 7 7ลำนะครับกล่องกันแล้วครับโอ้คนบินพี่ มาแล้วมาแล้วครับ โอ้โหของพี่ตวงมายิงหมดแล้วครับ โอ้โหฝูงบินของพี่ตวงเยอะมากครับ เอาแล้วครับ โอ้ป้อมของพี่ออฟไม่มีแล้วแสดงว่า แก หมดพลังงานแล้วครับ คน มีเหลือแค่รถสายฟ้าครับ ยิงยิงบิงยิง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ รถขนนมมา แตกครับโอ้โห พี่ออฟไปซื้อคนสอยมาช่วยมันนะพี่ เอาละคนสอยของพี่อาร์ตมาช่วยแล้วครับเอารถขนนมจะไปตีพี่อาร์ตต่อสวยพี่อาร์ตโอ้ฐานพี่อาร์ตป้องกันดีครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีฐานแม่แล้วรถแรกก็ไม่มีแล้ว การเงินเศรษฐกิจชะงักลงนะครับ สวยสวย นั่นแหละแล้วก็ เรากลับฐานเลยทีนี้
รถถังก่อน รถถังรถถัง
เรารถถังทีนี้ สวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้วต่อไปเป็นพี่ตวงนะ
ปิดไปแล้วอ่ะพี่ตวงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ได้อยู่ ตอนนี้อ่ะเอารถแร่เอารถแร่เอาลงรถถังพี่พีทออกให้หมดเลยพี่ มีเครื่องบินอีกไหมเดี๋ยวผมไม่ต้านไว้ให้
ได้ ไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งรอไปพร้อมกันประสิทธิภาพจะได้ดีขึ้น
ไม่รถถังพี่วีได้โดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราพี่ออฟโดนบุกนะพี่ข้างล่างอ่ะ
ไปช่วยหน่อยวะ
พี่อาร์ตไปช่วยพี่พีทหน่อย
มา โอ้โหไม่มีเลยวะ มีแต่เครื่องบิน
พี่ออฟหุบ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 
ไอ้เหี้ยไปแล้วฐานแม่พี่
มาพี่อาร์ตไปเอารถไปเอาลงรถสวยสวยสวย หมดละพี่พีทหมดละ
ลงรถพี่โดนไปแล้ว
พี่พีทหมดละต่อไปเดี๋ยวเราสร้างฐานป้องกันแล้วก็ รอรับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยพี่พีทมาได้ไงวะ
เออเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อ๋อมันเอาคนไปยึดเปล่า
เอามันซ้อมยึดได้เหรอ
ไม่รู้
มาบุกเลยพี่บุกเลยบุกเลย เอาฐานออกเอาฐานออก
แม็กอยู่ไหน
โดน
สวยสวยสวย
โดนฐานแล้ว
เฮ้ยพี่ตวงอ่ะล้อมเลยครับล้อมเลยล้อมเลยประชิดตัวเลยประชิดตัวเลย
ตัดกำลังมันก่อนวะ
ไปดิไปดิเดี๋ยวผมเอารถนี้ไปบุกแป๊บนึง พี่พีทพี่พีทเอ้ยพี่ออฟอย่าเข้าอย่างนั้นมันเข้าไปเส้นตรงสู้ไม่ได้
มันไปไม่ได้มันไปเอง
อ่ะเอ้ยพี่ออฟพี่ออฟหนีไปทำไมพี่ พี่ออฟไม่ต้านฐานให้ผมอ่ะ ครับบุกเลยบุกเลยบุก ตอนนี้รถสอยอยู่กับผมหมดแล้วไม่ต้องกลัวครับบุกเลยบุกเลยบุกเต็มกำลังเลย เอาลงไฟฟ้าก่อนนะพี่อาร์ต เนี่ยตอนนี้ป้อมปืนเขาแตกแล้ว บอลลูนเหรอพี่ โอเคโอเค เฮ้ยพี่อาร์ตพี่อาร์ตอย่าลืมแผนดิพี่ลงไฟฟ้า ป้อมปืนเขาทำงานแล้วเนี่ย
อันนี้แม็กโมหรือเปล่าอะไรวะเนี่ย
เอ้าชนะก็พูดได้เลยพี่ <laughs> เนี่ย